สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับเฮียนะครับในช่องของเฮียอวยนะครับในช่วงฟุตบอลน่าเชียร์นะครับวันนี้วันเสาร์ที่ 17 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ เฮียก็ มีฟุตบอลมาให้คัด เลือกนะครับแล้วก็เลือกที่จะเชียร์นะครับ ใครที่ชอบตามเฮียก็ตามได้ใครไม่ชอบหรือว่า มีความเห็นที่ต่างกันก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกันได้นะครับนะสำหรับ3คู่3ทีมในวันนี้ที่เฮียคัดมานะครับ ก็ก่อนที่จะ เข้าไปชมแล้วก็เข้าไปฟังนะครับว่ามีคู่ไหนกันบ้างนะฮะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับช่องของเฮียไปด้วยแล้วก็คลิปนี้กดไลค์กันเยอะๆนะครับถ้าใคร เฮงมาจากเมื่อวานนะครับนะฮะโอเคเมื่อวานนี้เฮง3คู่เลยนะครับโอเคนะครับโอ้ เอาละวันนี้เราไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับมาระหว่างเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับขุนค้อนท่าทางค้อนจะแตกซะแล้วมั้ง <laughs> ทอนะทอ <laughs> คู่นี้นะครับตามสถิตินะครับ5นัดหลังสุดเนี่ยเป็นทางด้าน เวสต์แฮมนะครับทำได้ดีกว่านะครับเอาชนะไปได้3ครั้งนะครับส่วนนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับชนะไปได้1-2 ครั้งนะครับ ส่วนผลงาน10นัดหลังสุดนี่ต้องบอกว่านอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับไม่เดียวเลยนะครับชนะไป3นัดนะครับแล้วก็แพ้ไปถึง7นัด นะฮะในการพบกันมา10นัดหลังสุดนะครับแล้วก็ทั้งคู่นี้ ใน5นัดหรือ10นัดนี่ไม่เคยเสมอกันเลยนะครับมีผลแพ้ชนะกันตลอดนะครับโอ้ เรามาดูฟอร์มของเจ้าบ้านนะครับเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ5นัดหลังสุดนี่ ยังควานหาชัยชนะไม่เจอนะครับเป็นเสมอ3และแพ้2นะครับ ส่วนผลงานในบ้านนะครับ5นัดหลังสุดนี่ต้องบอกว่าชนะนัดเดียวนะฮะแล้วก็เสมอไป2แล้วก็แพ้ไป2นะครับ ส่วนทีมเยือนเวสต์แฮมนะครับ5นัดหลังสุดก็ต้องบอกว่า หาชัยชนะไม่เจอนะครับโอ้ยโดนยิงไปเยอะมากนะครับ ยิงไปถึง13โดนยิงไปถึง13ประตูนะครับผมต้องบอกว่าฟอร์มเละเทะเหลือเกินนะครับช่วงนี้ขุนค้อนเวสต์แฮมเดวิดมอยน่าจะโดน ไฟลนก้นนะฮะและยิ่งก่อนหน้า เกมที่แพ้ ทางด้านอาร์เซน่อลไปเนี่ยก็บอก รู้สึกจะออกมา สบถแล้วก็ออกมาตำหนิลูกทีมนะครับว่าไม่วิ่งไม่สู้เพื่อทีมไม่อะไรอย่างนี้นะครับนะต่อให้ใครมาทำก็ไม่สามารถที่จะกู้กลับคืนมาได้แล้วไม่รู้ว่าสภาพจิตใจนักเตะจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเมื่อเจอ เจ้านายพูดแบบนี้จะมีแรงฮึดไหมหรือว่าจะ drop ลงไปเลยนะครับแล้วก็ต้องไปรอดูกันในวันนี้นะครับ ส่วนความน่าจะเป็นแล้วก็สิ่งที่เฮียคิดไว้นะครับวันนี้นะครับ Nottingham Forest เนี่ยทีมอันดับ16นะครับฟอร์มไม่ดีนะครับ ซึ่งก็บอกแล้วนะฮะไม่ชนะใครมาในลีกเนี่ย4นัดติดต่อกันนะฮะโอ้โห แล้วก็นัดที่แล้วนี่ก็เกือบทำสูสีนะฮะ แต่ว่าแพ้คาบ้านให้กับนิวคาสเซิลไป 2-3 อย่างสุดมันนะฮะเกมนี้ก็ต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนเวสต์แฮมนะครับทีมอันดับ 8 นะครับที่ช่วงหลังมานี้ ฟอร์มเละเทะน่าผิดหวังเหลือเกินนะครับไม่ชนะใครมา 5 นัดติดแล้วนะครับเสมอ 3 แพ้ 2 นะครับ โดยล่าสุดนี้โดนอาร์เซนอลกระทุ้งไป 6 ลูกนะครับโอ้โหในบ้านเลยนะครับ แฟนบอลนี่เดินออกจากสนามแบบ แทบจะไม่เหลือในสนามเลยนะฮะ เฮียว่าในวันที่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดนลิเวอร์พูลยิง ขาดลอยไปเนี่ยจน ขนาดนั้นนะยังไม่เดินออกเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับนะ นัดนี้นะครับเจ้าบ้านนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์จะไม่มีคริสวูดนะครับดาวซัลโวนะครับตัวเก่งของเขานะครับแล้วก็กอนซาโรมอนเชลนะฮะที่บาดเจ็บนะครับส่วนทีมเยือนก็จะขาดมิเกลอันโตนิโอนะครับตัวเก่งนะครับแล้วก็ต้องรอลุ้นความฟิตของลูคัสปาเกต้าด้วยนะครับที่บาดเจ็บเช่นเดียวกัน ซึ่งฟอร์มแย่กับฟอร์มแย่ทั้งคู่นะครับเกมน่าจะออกมาสูสีอยู่แล้วนะฮะแต่ว่านอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ย ก็มี ต้องเอาชนะให้ได้นะครับเพื่อหนีโซนตกชั้นนะฮะแล้วเล่นในบ้านด้วยส่วนนอตติงส่วนขุนค้อนเวสต์แฮมเนี่ย ฟอร์มก็ไม่ดีก็อยากจะทำให้แฟนชื่นใจเหมือนกันเพราะฉะนั้นเปิดเกมรุกเข้าใส่กันแน่นอนแต่ว่า ความคมและความมั่นใจนะฮะฟอเรสต์น่าจะดีกว่าเฮียว่าอย่างน้อยฟอเรสต์ไม่แพ้หรือก็ อาจจะมี3แต้มนะครับ เก็บไว้ในบ้านก็ได้ครับเฮียขอเชียร์นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับสำหรับคู่นี้นะครับ เอาละเราก็ไปถึงคู่ที่2นะครับก็เป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเช่นเดียวกันนะครับคู่เมื่อกี้นี้เตะ4 ทุ่มนะฮะคู่นี้เตะเที่ยงคืนครึ่งโอ้โหติดต่อกันเลยทีเดียวไม่ต้องหลับไม่ต้องนอน นะครับโอ้เป็นการพบกันระหว่าง ทีมนอกโลกนะครับเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะครับคุมทีมไหนก็อยู่นอกโลกทั้งนั้นเลยนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือเรือใบสีฟ้าของเรานั่นเองนะฮะ พบกับ สิงห์สมางนะครับเชลซีนะครับที่ฟอร์ม ก็โอ้โหไม่น่าเชื่อว่านักเตะขนาดนี้แต่ฟอร์มดูย่ำแย่เหลือเกินนะช่วงนี้นะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งไปว่าเขาสามารถเอาชนะ2นัดติดมาแล้วนะครับสำหรับเชลซีนะครับ แต่ถ้าว่ามาเจอทีมเจ้าบ้าน โอ้โหชนะรวดนะครับโอ้เป็นไงล่ะ อ่ะมาดูสถิติกันก่อนแล้วกันครับนะ ใน 5 นัดหลังสุดที่พบกันนี่เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเอาชนะไปได้ 4 ครั้งนะครับแล้วก็นัดล่าสุดนะครับที่บ้านของเชลซีนะครับนะในฤดูกาลนี้นั่นเองนะครับที่เสมอกันไป4-4อย่างสุดมันนะครับ ซึ่งนัดนั้นแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่มีเควินเดอบรอยน์นะครับไม่มีเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะฮะแต่นัดนี้มีกันครบนะครับเชลซีจะเอาอะไรไปสู้เนาะต้องไปลุ้นกันดูนะครับ โอเค ส่วน ผลงานในบ้านนะครับผลงาน 5 นัดหลังสุดเลยของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับชนะรวดนะครับ ส่วนทางด้านการเล่นเป็นเจ้าบ้านนะครับก็ 5 นัดหลังสุดนี่ชนะไป 4 และเสมอ 1 นะครับนั่นก็คือนัดที่เสมอนี่ไปเสมอกับคริสตัลพาเลซนะครับไปโดนจุดโทษในช่วงนาทีท้ายๆนะฮะ ส่วนทีมเยือนนะครับฟอร์มดีเหลือเกินนะฮะในช่วงนี้นะครับ ก็ชนะติดต่อกันมาแล้วนะครับ2นัดนะฮะ5 นัดล่าสุดนี่ชนะ2นะครับแพ้2และเสมอ1นะครับแหม ฟอร์มดีก็ดีขึ้นมาผิดหูผิดตาเลยนะครับทีมของโปเชตติโน่นะครับวันนี้ต้องมาเจอกับทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาส่วนผลงานการเป็นทีมเยือนนะครับเชลซีนะครับ5นัดหลังสุดชนะไป3และแพ้ไป2นะครับ คู่นี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับทีมอันดับ2นะครับก็ต้องดูกันว่าในคู่แรกลิเวอร์พูลจะชนะหรือเปล่านะครับถ้าลิเวอร์พูลชนะนะฮะ ก็ต้องบอกเลยว่าความซวยของเชลซีมาเยือนแน่นอนครับแมนเชสเตอร์ซิตี้คงต้องเอาชนะให้ได้อย่างแน่นอนนะฮะไม่น่าจะต้องมีทางอื่นนะครับ นั่นแหละ ก็อันดับ2เนี่ยฟอร์มเยี่ยมสุดๆนะครับชนะรวดนะครับ11รายการนะครับ รวมทุกรายการเลยนะครับโดยเกมลีกล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะเอเวอร์ตันมาได้2-0นะครับ แล้วก็ ทางด้านทีมเยือนเชลซีอันดับ10นะครับฟอร์มในลีก5นัดหลังสุดชนะ3แพ้2อย่างที่บอกนะครับ เกมล่าสุดนี่ก็บุกไปเอาชนะคริสตัลพาเลซมา3-1นะครับนัดนี้ เจ้าบ้านนะครับไม่มีแจ็คโก้กวาดิโอนะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะมีแจ็คกีลิตกับเบนาโนซินวานะครับที่เจ็บเพิ่มเติมไปด้วยนะครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับขาดเวลลี่โฟฟาน่านะครับลิสเจมนะครับมาร์คูคูเรย่านะครับโรเมลราเวียโรเบิร์ตซานเชส แล้วก็อูโกชุกวูนะครับเบนนาชิลเดียโกซินวาโอ้โหเยอะเหลือเกินนะฮะไม่รู้จะเอาไปจัดทีม โรงพยาบาลได้1ทีมเลยนะครับสำหรับทีมเยือน ก็บาดเจ็บไม่มีสิทธิ์ช่วยนะครับปัญหาของเชลซี เมื่อไม่มีเตียโกซินวาเนี่ย นั่นก็คือเกมรับน่าจะมีปัญหาแน่นอนนะครับนะ การที่เขาจะใช้ทางด้าน ใครนะทางด้าน ดิซาซี่หรือว่าทางด้าน ลีวายโควิลพวกนี้นะครับก็ ยังเด็กแล้วก็ประสบการณ์ยังน้อยนะฮะเจอความเขี้ยวๆของทางด้าน ฮาแลนด์นะครับเดอบรอยฟิลโฟเดนนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะกุสโต้เนี่ยต้องไปเจอกับทางด้าน เอ็นคุนคูเนี่ย ไม่ใช่เอ็นคุนคู คูดูสเนี่ยโอ้โห งานใหญ่นะ แล้วก็ด้านซ้ายทางด้านชิเวลนี่ต้องมาเจอกับฟิลโฟเดนโอ้โห ตรงกลางเอนโซเฟอร์นันเดส มอยเชสไกซิโดจะรับมือทางด้านโรดี้ เบดาโดซินวาไม่ใช่ ทางด้าน ฟิลโฟเดนเดอบรอยฮูเดียนอัลวาเรส จะเอาอยู่หรือเปล่านะฮะนั่นแหละเป็นที่สำคัญและในนัดนี้นะครับโคพาเมอร์ต้องมาเจอทีมเก่าด้วยนะครับจะมีกฎการยิงทีมเก่าหรือเปล่าจะว่ากันอยู่คู่นี้นะครับแบก กำแพงมาถึง ชั้นครึ่งนะครับยังไงก็แล้วแต่ดูตามฟอร์มแล้วนะครับ จากการที่แมนซิตี้ฟอร์มขนาดนี้นะครับนะ เชลซีไม่น่าจะเป็นทีมที่อยู่ในการที่จะไปต่อกรกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เหมือนตอนที่เสมอกัน4-4แน่นอนนะครับ นอกจากจะวิ่งไล่ตัดเตะขา นักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ให้ขาหักไปอย่างนั้นอ่ะ มันก็คงทำไม่ได้อยู่แล้วนะฮะอาจจะโดนใบแดงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะ จะเก็บ3แต้มแล้วก็ ยิงเกินกำแพงได้แน่นอนครับผมเฮียขอเชียร์ไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ คู่ที่3นะครับข้ามไปกาโชซีรีอานะครับนั่นจะเตะในเวลา 2:45 นาทีนะครับ เป็นการพบกันระหว่างอัตแลนตากับซัสซาโรนะครับคู่นี้ ตามสถิตินะครับ5นัดหลังสุดที่พบกันมานะครับเป็นทางด้านอัตแลนตานะครับเอาชนะไปได้2ครั้งไอ้3ครั้งนะครับแล้วก็ซัสซูโรชนะไปได้2ครั้งนะครับ ก็ต้อง ถือว่าสูสีนะครับแต่ว่าอัตแลนตาก็จะเก่งในบ้านนะจริงๆ <laughs> แล้วก็5นัดหลังสุดนะครับผลงานของเจ้าบ้านอัตแลนตานะครับ5นัดหลังสุดนี่ชนะไป5นัดรวดนะครับผลงานในทุกรายการนะครับของอัตแลนตาส่วนในบ้านก็เช่นเดียวกันครับชนะ5นัดรวดนะครับ ยิงรวมกันไป14ประตูแม่เจ้าโอ้ ส่วนซัสโซโรนะครับ5นัดหลังสุดนี่ชนะนัดเดียวนะครับเป็นเกมหมุนเครื่องด้วยซ้ำนะฮะแล้วก็แพ้ไป3แล้วก็เสมอ1นะครับส่วนผลงาน นอกบ้านนะครับเล่นนอกบ้านนี่เละเทะเละตุ้มเป๊ะนะฮะแพ้รวดนะครับโดนยิงไปถึง12ประตูนะครับโอ้โหอะไรจะขนาดนั้น โอ้ยต้องมาดูความน่าจะเป็นแล้วกันเนาะคุณจะเดาออกกันง่ายๆแล้วกัน บ้านอัตแลนตาอันดับ4นะครับฟอร์มยอดเยี่ยมนะครับก็บอกแล้วชนะในลีกมา4เกมรวด นัดนี้บุก จากนัดล่าสุดเนี่ยที่ไล่ต้อนเอาชนะเจนัวมาได้เนี่ย1-4เนี่ย แล้วก็ ต้องรับการมาเยือนซัสซูโรนะครับทีมอันดับ 17 ที่ฟอร์มตรงข้ามนะครับคนละขั้วคนละฝั่งกับเจ้าถิ่นเลยนะฮะ ไม่ชนะใครในลีกมา 4 เกมติดแล้วนะฮะแล้วก็แพ้ในเกม ทีมเยือน 5 นัดลวดมาเนี่ยโอ้โหแล้วก็ที่สำคัญ ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยมันไม่ค่อยชนะเลยนะครับในเกมเล่นเป็นทีมเยือนเนี่ยดูอยู่แล้วนะฮะฟอร์มดีกว่าชัดเจนอตาลันตาเล่นในบ้านดุดันนะฮะเสียงเชียร์กระหึ่มแน่นอนนะครับดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอตาลันตาก็น่าจะเปิดบ้านเอาชนะไปได้แบบสบายๆนะครับน่าจะเกิน กำแพงที่แบกมาด้วยอ่ะนะน่าจะเกินอยู่แล้วนะคู่นี้เฮียก็ขอเชียร์อตาลันตานะครับโอเค ส่วนใครที่ชอบ ฟุตบอลที่เฮียแนะนำไปก็ช่วยกดถูกใจแล้วก็กดไลค์ กดติดตาม คลิปของเฮียไว้ด้วยนะครับนะกดติดตามช่องเฮียไว้ด้วยนะครับนะใครแชร์ออกไปได้ก็แชร์นะครับใครมีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะฮะ โอเค แล้วก็ ใครที่คิดว่าฟุตบอลมันแน่นอน 100% นะครับไม่มีหรอกนะครับนะก็ใครเห็นด้วยก็ตามมาใคร เชียร์ตรงข้ามชอบทีมตรงข้ามก็ว่ากันไป เราไม่มีใครว่ากันอยู่แล้วนะครับนะฟุตบอลกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ก็ความคิดใครความคิดมันถ้าใครเห็นด้วยก็ตามมาละกันนะครับวันนี้ ขอลาไปเพียงเท่านี้ขอให้ทุกคนเฮงๆนะครับต้อนรับ วันเดือนแห่งความรักนี้นะฮะขอให้ทุกคน มีตังค์ใช้เต็มกระเป๋ากันทุกคนนะครับสวัสดีครับ